Hello, you are now with KruKik. Alright, I just have a little ideas to tell you today. สวัสดีค่ะ KruKik นะคะ วันนี้ก็ก่อนที่เราจะทำคลิปเกี่ยวกับประโยคภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ขอเบรกไว้นิดนึง คลิปแบบคุยกันแบบสบายๆเนาะ วันนี้อยากจะมานินทาลูกชายให้ฟัง <laughs> ก็ 3 วันที่แล้วนะคะ ก็ไม่อยู่บ้านเลย ไปด้วยเราทำธุรกิจเนาะ แล้วก็ต้องออกต่างจังหวัด 3 วันที่แล้วไปพบลูกค้า ทีนี้ก็ตัดสินใจพาลูกๆไปด้วยเหมือนทุกครั้ง ส่วนใหญ่เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะพาลูกๆไปด้วย คือถือโอกาสเป็นเปลี่ยนบรรยากาศพาเขาไปเที่ยว แล้วก็สอดแทรกบทสนทนาภาษาอังกฤษเข้าไป ทีนี้ครั้งนี้ที่ไปเนี่ยมันมีเรื่องตลกอยู่เรื่องนึง เราก็ไปแวะทานกาแฟที่ปั๊มแห่งหนึ่ง ทีนี้ KruKik ก็เดินลงไปพร้อมกับลูกชายคนโต เขาอายุประมาณ 3 ขวบกว่าๆขณะที่เดินไปด้วยกันเนี่ย ลูกก็วิ่งนำหน้าไป แล้ว KruKik ก็เห็นแล้วว่าเขาอะหยุด แล้วในทางเดินนะคะ มันก็จะมีแบบว่าก้อนหินอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เขาประดับประดาจัดไว้ตามเรียงตามทางเดินเพื่อเป็นถนนสำหรับเดินโดยเฉพาะ ก้อนหินมันก็จะคดเคี้ยวเลี้ยวลดอะไรอย่างเงี้ย เป็นโค้งงอ ลูกก็เห็นแล้ว แล้วลูกก็ชี้ไปที่ก้อนหิน แล้วก็หันกลับมาหาที่ KruKik แล้วลูกก็ตะโกนว่า Mommy snake KruKik ก็ตกกระจายแบบมองเฮ้ยไหน งูเหรองูอยู่ไหนมันจะมากัดลูกฉันไหมอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วพอ KruKik มองเห็นอ๋อมันคือก้อนหิน แล้ว KruKik ก็นึกในใจว่าประมวลผลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อลูกคงอยากจะแกล้งเล่น แต่ด้วยความที่เราเนี่ยอัศจรรย์ใจ เราก็เลยบอกลูกไปว่า wow great imagination แล้วลูกก็มองหน้า mommy snake เราก็ yes your great imagination แล้วเขาก็มองหน้าเราอีกครั้งหนึ่ง it's just a rock แล้วเขาก็แบบเดินเข้าร้านกาแฟไปเลย แม่ก็แบบยังอึ้งอยู่ยังช็อกอยู่ว่าอุ้ยลูกแบบว่ารู้จักที่จะเป็นฝ่ายเริ่มพูดภาษาอังกฤษก่อน โดยที่เราไม่ได้เป็นคนเริ่ม แล้วเขาต้องการจะแกล้งเรา แล้วเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ คือบทสนทนานี้มันเหมือนกับว่า ลูกวิ่งไปเจอก้อนหิน แล้วลูกก็อยากจะลองล้อแม่เล่นว่า โอ๊ยหมามีเนี่ยงู อะไรแบบเนี้ย แต่หมามีเนี่ยดันแบบประทับใจมากๆ ที่ลูกแบบพูดภาษาอังกฤษออกมา แล้วหมามีก็บอกไปว่า โอ้ ความคิดไอเดียบรรเจิดมากลูก ลูกก็ย้ำอีกครั้งงูนะแม่ คือจะมาแบบไอเดียบรรเจิดอะไร เราก็มันยอดเยี่ยมมากลูก แล้วลูกก็เลยบอกมันก็แค่ก้อนหินนะแม่ แล้วก็แบบถอนหายใจแล้วก็เดิน เข้าร้านกาแฟไป แต่ว่ามันเป็นความประทับใจว่าเฮ้ยลูกแบบว่าพูดเป็นประโยคแล้วออกเสียงชัดเจนแล้วได้ขนาดเนี้ย เพราะว่าลูกชายคนโตเนี่ยอายุ 3 ขวบกว่าๆเนาะ ก็ใกล้จะ 4 ขวบแล้ว แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ KruKik พูดภาษาอังกฤษกับลูกชายคนโตมาตั้งแต่ยังไม่คลอดเลย จนกระทั่งเขาอายุ 2 ขวบ KruKik ก็ท้องลูกอีกคนนึง กว่าจะตั้งท้องมันก็ตั้ง 9 เดือนเนาะ แล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหนื่อยมาก เราก็เลยเริ่มที่จะใช้ภาษาอังกฤษซาๆลง คือแรงบันดาลใจมันเริ่มหายค่ะตอนนั้น เราก็เลยพูดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หยุดใช้ภาษาอังกฤษไป ทีนี้พอลูกคนที่สองคลอดออกมาแล้วก็เติบโตขึ้น เขาก็พูดได้เร็วเหมือนกัน แล้วก็เลยอยากกลับมาใช้ภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเริ่มกลับมาใช้ตอนช่วงที่เขาอายุประมาณ 3 ขวบอะค่ะ แล้วก็พูดกับคนเล็กไปด้วย เพลงภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยจะชอบมาก ร้องได้เกือบหมด ฟังปุ๊บร้องได้ปั๊บสำเนียงมา คือ KruKik ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เราจะมาแบบเหลาะแหละแบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องกลับมาเริ่มใหม่ แล้วพอที่เรากลับมาเริ่มใหม่เนี่ยมันง่ายมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะเขาปูพื้นฐานไว้หมดแล้ว เราแค่มาช่วยแบบใส่ไปนิดเดียว แล้วเขาก็จะออกมาหมดเลย สิ่งต่างๆที่เราเคยอินพุตไว้อะค่ะ มันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดี เขาก็สามารถคุยโต้ตอบฟังรู้เรื่อง บางครั้งนะคะเขาอยากจะพูด แต่เขาแบบจำศัพท์ไม่ได้ พูดไม่ได้ ประโยคไม่ถูก เขาก็จะพูดอันที่เขาจำได้ แล้วก็รวมเป็นภาษาต่างดาวอย่างเงี้ย <laughs> แต่ภาษาไทยอะไรเขาพูดได้ชัดตรงเป๊ะหมดนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเขาก็จะพูดตามอารมณ์ตามความรู้สึก ซึ่ง KruKik กำลังจะบอกว่าเวลาที่เด็กๆเนี่ยทำอะไรตามอารมณ์นะคะ มันเป็นสิ่งที่มีพลังมาก มันจะเสริมเขาให้เขาแบบอยากทำให้มันดีขึ้นและอยากทำให้มันได้ เพราะฉะนั้นอย่าขัดเขาในตรงนี้นะคะ เวลาเห็นเขาพูดผิดพูดอะไรไม่ต้องเข้าไปขัด โอ้ลูกไม่ได้นะ พูดอย่างนี้นะคะลูก มันถึงจะถูกไม่ต้องเลยค่ะ ปล่อยเขาพูดไปเลยค่ะ จะผิดจะถูกก็ตาม แต่เมื่อไหร่ที่ความสนใจของเขาพุ่งมาที่เรา อยากให้เราลงกระโดดลงไปแบ่งปันหรือว่าไปพูดร่วมกับเขาเนี่ย เราค่อยพูดประโยคที่ถูกต้องของเราเฉพาะส่วนของเราอย่าก้าวก่ายส่วนของเขา เขาจะตอบมาแบบไหน ผิดถูกไม่เป็นไร เพราะว่าเขากำลังเรียนรู้เหมือนอย่างที่เราเคยเรียนรู้มาก่อน ในตอนที่เราหัดพูดแรกๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ KruKik ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ารักมากเลยที่โอ๊ยประทับใจยังไม่หายเลยจนวันนี้ที่ลูกแบบโอ้โหพูดได้ขนาดนี้นะลูกมันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆมาก แต่สำหรับคนเป็นแม่ที่เรามีความกระตือรือร้นแล้วก็ใส่ใจในลูกอะค่ะ มันเป็นเหมือนกับแบบของขวัญชิ้นโตให้กับเราเลย เราแบบพูดแค่นี้เรามองไปถึงอนาคตเลย ก็เลยอยากจะแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าลองทำให้มันเกิดความรู้สึกแบบนี้ดู พอคุณมีความรู้สึกแบบโหยชื่นใจแบบนี้คุณก็อยากจะทำมากขึ้นนะคะ Alright, so I will see you again for the next video. Have a great day. Bye.